โอเคสวัสดีครับ นี่เช้าวันใหม่
นี่ครับ วันนี้
หน้ามือเหรอพี่
งานแรกที่อ่ะ
ตอนนี้หนึ่งแล้วเจ้าจิบหล่อวะ
เออเอารอดิ
นาทีสอบจะมามากวะ โอ้แสดงว่าหน้าจอดำเพราะเพราะหน้าจอดำอีหลี <laughs> เอาเอา
โอเคยัง สวัสดี วันนี้รอซี่วันที่สิบหก วันนี้งานแรกของวันเมื่อคืนเราตีห้า เมื่อคืนตีห้าครึ่ง แล้ววันนี้ก็เลยเพลียก็เลยให้พักกันวันหนึ่ง
อืม
เพราะว่าอดนอนกันมาหลายวันแต่ผมยังเหมือนเดิมครับผมยังนอนสองชั่วโมงเหมือนเดิมผมนอนตีห้าที่ปั๊มปตทตื่นเจ็ดโมงเหมือนเดิม
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ
แต่ให้น้องๆพักเมื่อเช้าก็เลยให้พักครึ่งวัน
ประมาณ ตอนนี้ประมาณประมาณเที่ยงครับ วันวันที่สิบเจ็ด
อันนี้ อันนี้เพียงก็เลย
สิบหกซะ
เออสิบหก
ตอนนี้เราซีเราวันนี้ กำลังเตรียมทำ teaser หนัง ที่เราปรับใหม่ เพื่อให้หนังมันน่าสนใจเนาะที่เราบอกว่าหนังเรามัน มันเป็นแนวอารมณ์ เป็นเกาหลีอ่ะมันใช้เค้นอารมณ์เอามาตัดเป็น เป็น teaser ครับมันทำให้หนังไม่ค่อยน่าสนใจ เลยกลายว่ามัน เราต้องมาทำ teaser ใหม่หมดเลย มันก็เหมือนเขียนหนังใหม่อีกเรื่องนึงอ่ะ เพื่อเอาหนังเรื่องนึงมาผูกกันมันเลยยาก ตอนนี้คนที่รับบทหนักที่สุดก็เนี่ยเป็นนางเอกเราเนี่ย น้องแพน นางเอกเรา รับบทหนักเพราะต้องมาแปลภาษา ภาษาลาวเป็นภาษาลาว ภาษาอีสานภาษาอีสานตีโทนว่านางเอกไว้ นั่งรถมาเพื่อจะมาแปลภาษา
ลาม
มาแปลล่าม แล้วก็ต้องมาเป็นนางเอก เป็นคู่หลักที่จะดันดันหนัง อะไรนะคู่ฮักสายโหด
ห้องใครหัว
นะฮะ เขาเป็นเป็นตัวหลักในการที่จะรันหนังเรื่องนี้ไปจนจบ
โอ้โห อย่าลุงจะไปหาคนก่อน
แล้วก็เดี๋ยว เราน่าจะถ่าย ฉากที่นี่ซีนหนึ่งที่เขานั่งจริงๆอ่ะพี่พี่เราจะบอกว่าถ้าโอมันอยู่อ่ะ พี่ให้ถ่ายฉากที่โอนั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนจริงๆเหมือนเขาสอนหนังสือกันอ่ะ
อือฮึ
แต่จริงไอ้ทำสิ่งนี้แหละ
อือฮึ
แต่เราไม่เก็บเสียง อ่าเราเก็บแค่ cut scene ไว้อะ งงปะ
เมื่อไหร่เอ็ดดอกจะ
อ่า
ลอง
มา
ลองดู
ลองให้น้องเว้า
ลอง